สวัสดีครับกลับมาพบกับผมพิสุทธิชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าพี่น้องฟัง มาบอกมาแจ้งข่าวนะครับก็คือได้รับการแจ้งข่าวจากเพื่อนนะครับจริงๆก็แจ้งมาแล้วล่ะประมาณสัก 4-5 วันแล้ว แต่ก็ไม่ได้เอามาลงนะครับเพราะว่าคุยเรื่องอื่นอยู่ นั่นคือการ พบการขนส่งยุทโธปกรณ์ นะครับในประเทศเขมรนะครับ ผ่านทางรถเทรลเลอร์ ทางเรือแม้กระทั่งทางอากาศ ที่มาทางเครื่องบินก็เห็นมา อยู่เรื่อยๆนะครับ เขาบอกเกือบทุกวันนะครับ ก็ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือระยะหลังเรามันมีการขนส่งทางเครื่องบินมาด้วย ไม่รู้มาจากประเทศอะไรเพราะมาตอนกลางคืนนะครับคนที่เขาดูเขาก็ดูห่างๆเขาก็ไม่กล้าไปใกล้นะครับ เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ก็บอกพี่น้องว่าตอนนี้เป็นการสะสมอาวุธเป็นจำนวนมากนะครับ เขาพูดนะเขาบอกว่าถ้าเอาไว้ในประเทศเขมรประเทศเดียวเนี่ยจริงๆน่าจะเต็มแล้ว ไม่รู้เอาไว้ประเทศไหนมั่งนะครับ นะเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองนะอยู่ประเทศไหนมั่ง นะ จริงๆไม่อยากให้เกิดหรอก นะก็เก็บไว้ในบ้านนั่นแหละ แต่กลัวว่าเวลาถึงเวลามันจะมานะครับก็เตือนพี่น้องว่า อย่าได้ประมาท ตอนนี้อาวุธเยอะมาก แล้วก็ฝากถึง ในประเทศเราด้วยนะครับ ไปหามาไว้เยอะๆนะครับ จะได้สู้กันได้ นะอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทอย่าไปชะล่าใจนะ ศัตรูยังข้องใจอยู่นะแล้วมารอบนี้ ไม่น่าจะมาเดี่ยวนะครับ น่าจะมาเป็นหมู่คณะนะ ผมบอกเตือนพี่น้องไว้นะครับ น่าจะมาเป็นหมู่คณะ สำคัญนะครับ อย่าประมาทโดยเด็ดขาด อย่าไปชะล่าใจว่าคราวที่แล้วกูเอาที่อยู่เลย รอบนี้ได้ข่าวว่า มาอย่างดีนะครับมามากด้วยนะครับ <laughs> พูดเรื่องนี้พี่น้องอาจจะบอกว่าผมมาพูดแต่แบบนี้แหละนะ แล้วไม่เห็นบอกวิธีแก้เลย สงสัย วันนี้จะบอกวิธีแก้ไม่ยากนะครับวิธีแก้นี่ง่ายๆเลยนะ ก็คือหนึ่ง รักกันสามัคคีกัน คนไทยนี่รักกันสามัคคีกัน หนักนิดเบาหน่อยอะไรขัดใจกันอะไรนี่ ทะเลาะกันได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่าไปอาฆาตแค้น จนทำให้เกิด การแตก ความสามัคคีนะครับซึ่งการแตกความสามัคคีนี้จะเป็น จุดสำคัญนะครับที่ ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าข้าศึกศัตรูเนี่ยมันจะเจาะเข้ามาตัวนี้แหละ นะ พี่น้องรู้ไหมยุทธวิธีที่สำคัญที่สุดของทหารคืออะไร ผมได้รับการบอกเล่าจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านบอกว่า วิธีที่จะทำสงครามแบบ ชนะแบบไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเปลืองอะไรเลยนั่นคือ การยุให้ลำตำให้รั่ว คือทำให้คนในชาติแตกความสามัคคีกัน เขาบอกนี่คือสุดยอดวิชาทหารนะครับ คือไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลย เพียงแค่บอกว่านี่ทะเลาะกัน แป๊บเดียวนะครับ ประเทศนั้นพัง นะ จำคำผมไว้ ผมก็จำเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมดูแล้วจริงๆด้วย เพราะว่าหลายประเทศแตกความสามัคคีกัน แล้วก็ แพ้สงคราม แล้วก็ประเทศก็แตกแยก จริงๆนะครับ พี่น้องดูได้เลยนะ ทุกประเทศก่อนที่จะพังพินาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องมาคุยเรื่องความสามัคคีนะฮะ ต่อไปก็คือ การทำตัวเป็นคนดี ปฏิบัติตามหน้าที่ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง นะครับ ประกอบอาชีพที่ถูกต้องก็คือทำงานของตัวเองไปจะเป็นท่านจะมีอาชีพแล้วก็ทำงานไป อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข พวกอะไรที่มันผิดกฎหมายอย่าทำนะครับ มันจะเป็นการบ่อนทำลายเศรษฐกิจทำลายความมั่นคง นะสังคมก็เสื่อมเสีย โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด นะครับ อันตรายมาก ตอนหลังมานี่ก็จะมีพวกเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ต่างๆ แม้กระทั่งพวกคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พวกนี้ก็อยู่ในข่ายนะครับอย่าไปทำอย่าไปใกล้ แต่ก็เห็นอยู่เรื่อยนะ ก็คงเป็นเพราะผลตอบแทนมันดีนะครับแต่อย่าทำ ถ้าทำแล้ว ประเทศอาจจะล่มสลายได้นะครับ ต่อไปก็คือการ ติดตามข่าวสารว่าบ้านเมืองเราเนี่ย ในประเทศเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มี กลุ่มไหนกลุ่มไหนเข้ามา แม้กระทั่งเรื่อง คนงานนะครับแรงงานไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่นะ ประเทศรอบบ้านเราเนี่ยหรือว่าอาจจะมาจากประเทศอื่นก็มีนะ พี่น้องอย่าไปเข้าใจว่าแรงงานมันมีแต่ประเทศรอบบ้านแล้วนะ โน่นมาจากทางพวกหนวดยาวๆเขาๆอะไรก็มีนะครับ พี่น้องไปดูได้แถวพัทยาเต็มเลยนะครับภาคใต้เนี่ยเต็มเลยนะไม่รู้ใครนะครับ พยายามติดต่อพยายามดูนะติดตามพวกคนพวกนี้ พฤติกรรมว่ามีพฤติกรรมที่เป็นภัยกับบ้านเมืองเราไหม นะอย่าประมาทอย่าชะล่าใจนะครับ เขารู้ว่าคนไทยใจดีนะ เขาก็อาศัยจุดนี้ ที่พวกผู้ก่อการร้ายพวกอะไรนะมัก ลักลอบเข้ามานะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือท่านรู้แล้วทำไง แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าใครก็ได้นะครับ ไปบอกเลยนี่เป็นอย่างนี้ปรึกษากันเนี่ยไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ ซึ่งก็ได้ผลนะครับ อย่างเมียของป่าไม้ในชื่อนางเขื่อนเนี่ย ชาวบ้านได้เป็นคนจับ นะไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับชาวบ้านเป็นคนจับได้แล้วก็เนรเทศออกไปอยู่ประเทศเขมรแล้วนะครับ ต้องทำให้ได้แบบนี้ แล้วตามที่ผมได้ยินมา ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ก็คือแรงงานเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่นะ เข้ามาเนี่ย ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เป็นพวกที่เข้ามาเพื่อที่จะ บ่อนทำลายประเทศเรา พี่น้องจะตกใจเขาจะบ่อนทำลายตอนไหนเขาก็บ่อนทำลายตอนที่ประเทศเราแย่ครับ สมมติว่าเราเกิดศึกสงครามเห็นไหมเขมรมันจะปวดเราเนี่ยระวังนะ ผมคิดเอาเองนะ จริงๆหลายท่านก็คุยกันรู้จักกันเขมรมันป่วนนะให้เขาปวดวุ่นวายเข้ามาเนี่ย ถ้าประเทศเราไปติดพันกับมันแล้วก็ เกิดศึกสงครามเข้ามาแล้วประเทศอื่นเข้ามาแทรกลูกพี่ใหญ่ก็ อาศัยความนิยมที่คนไทยนิยมเนี่ยก็เข้ามาพี่น้องนึกดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ พอเกิดศึกสงครามพวกนี้ก็ออกมาเลยนะครับ ทำการเข้ายึดโรงงานทำการเข้ายึด โรงทุเรียนทำการเข้ายึดสวนมังคุดอะไรเนี่ยระวังนะครับสวนยางนะพี่น้องดูจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะเห็นไหมที่มันมานั่นเนี่ยขนาดอยู่ในพื้นที่เรามันยังทำนะ พี่น้องดูแล้วกันนะอย่าไปชะล่าใจกับเขมรนะ พวกนี้มันทำจริงๆนะครับ ก็มาบอกพี่น้องนะก็ทำแค่นี้ครับไม่ต้องอื่นไม่ต้องมากเลยนะที่ทำที่ผมบอกเนี่ย โดยเฉพาะความสามัคคีมีอะไรหนักนิดเบาหน่อยอย่าไปทะเลาะกันอย่าเอาเป็นเรื่องใหญ่เอาเรื่องชาติเป็นสำคัญนะครับทำไมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า ถ้าเกิดเรามีความสามัคคีกันนะประเทศที่เขาจะมาช่วยนะ พี่น้องจะถามหาว่ามีประเทศไหนจะมาช่วยเราไหม มีครับมีเยอะด้วย ถ้าเราสามัคคีกันสังคมเราดีเศรษฐกิจเราดี มีแต่คนอยากมาช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังคมเราไม่ดีมีแต่พวกเกเรเกเรติดยาเสพติดประเทศชาติล้มเหลว อะไรที่มันไม่ดีนะครับ เขาเห็นแล้วโอ้โหประเทศนี้ช่วยไปก็เสียเปล่า ไม่ช่วยแล้วปล่อยทิ้งเลยนะครับ มีหลายประเทศนะที่โดนปล่อยทิ้งเนี่ย พี่น้องดูเนี่ยอย่างน้อยที่ผมเห็นเนี่ยมีสองประเทศผมไม่พูดชื่อแล้วกัน นะ โดน กลุ่มติดอาวุธเนี่ยเข้ายึดเฉยๆเลยนะครับ ทั้งที่ประเทศ อย่างประเทศหนึ่งที่อยู่ทางไกลๆนั่นนะติดกับรัสเซียไกลๆนะที่เป็นข่าวดังมาหลายปีเนี่ย สู้กันสู้ไปสู้มาปรากฏว่า อเมริกาทิ้งเลยนะครับเพราะว่าคนในชาติไม่สามัคคีมีการโกงกิน นะโกงกินคอร์รัปชันมากมายอเมริกาทิ้งเลยนะครับปล่อยให้กองกำลังติดอาวุธเข้าไปยึดเฉยเลย นะ แต่ก่อนที่เขาจะไปยึดเขาคุยกันก่อนนะ เขาคุยกันก่อน นะ เขาไม่ใช่ว่าคุยหรือว่าไปยอมแพ้เฉยนะพี่น้องไปติดตามให้ดีนะ เขาปล่อยทิ้งเลยนะครับผมบอกให้แต่ถ้าคนไทยเราสามัคคีกัน นะรักกัน นะเป็นหูเป็นตามีอะไรบอก รับรองว่าใครก็ช่วยเราไม่ได้ใครก็เอาชนะเราไม่ได้แล้วจะมีคนมาช่วยเรา ช่วยแล้วเขาจะเห็นว่าช่วยแล้วไม่สูญเปล่า นะ ไม่เสียเวลาสู้แล้วมีโอกาสชนะ เขาจะมาช่วยแน่นอนสบายใจได้คนไทยไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุรชาตินะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ